อ่ะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย เอ็ก โอ แล้วก็ PG นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่ป๊อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลยของผมนะฮะวันนี้ก็มาในเกมใหม่หน่อยแล้วกันนะฮะเว ควินลินนะฮะก็คือวิถีแห่งกิเลนนะวันนี้ก็เป็นเกมใหม่นะเออก็เป็นเกมของค่าย PG นะครับผมก็วันนี้จะกะว่าจะมาลองซื้อเอ่อ feature free spin ของเขาดูนะครับเพราะว่าโรม่าช่วงนี้นี่เข้ายากเหลือเกินนะครับอ่ะก่อนอื่นมาดูตารางการให้รางวัลก่อนนะฮะ อ่ะโอเคก็เหมือนเกมซอฟต์ PG ทั่วๆไปนะครับมันจะเน้นที่ความต่อเนื่องมากกว่านะครับมากกว่าที่เราจะมาปั่นนะฮะอ่ะโอเคไปซื้อ feature เลยฮะเริ่มเลยฮะ โอเคครับผม ก็ scatter มาสี่ตัวนะฮะเริ่มแรกก็เดี๋ยวผมจะลองปั่นแบบอ่าซื้อ feature ที่ไปดูนะครับแล้วมาดูกันนะว่า จะปั้นทุนจากอ่าเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยได้กำไรกันสักเท่าไหร่นะฮะ ก็มาชมกันแล้วกันนะครับเกมนี้ก็จะเป็นแบบถ้าได้ตัวบวกนะฮะก็จะบวกเป็นตัวไอ้ free spin นะครับและก็ถ้าได้เป็นตัวคูณก็จะเพิ่มตัวคูณไปในการเล่นนะฮะเกมนี้ก็จะคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับสูงสุดเต็มที่ที่สามสิบนะฮะคูณไปเรื่อยๆเลยรอบนี้ก็คูณสี่ไปนะครับอ่ะมาดูกันฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่มีลายเข้านะฮะก็ยังหมุนไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตรงนี้ที่ผมบอกนะฮะถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยจะได้บวก free spin เพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้าปั่นมาเจอมันนะ นะฮะ โอเค ถ้า แตกเรื่อยๆเนี่ยเข้าเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มการคูณเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เกมนี้ก็ต้องหวังว่าให้มันแตกหน่อยนะฮะคือถ้ามันแบบว่าเกมมันไหลอ่ะมันไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะดีนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็มาดูแล้วรอบนี้ก็คูณไปสิบแล้วเนี่ยคูณสิบสามแล้วนะฮะถ้ารอบนี้ขึ้นก็คูณสิบสี่โอเคครับสิบสี่ ก็จะคูณอัดเพิ่มเติมเข้าไปเรื่อยๆเลยนะฮะโอ้โหสวยฮะ ไปเลยครับผม ตรงนี้ก็กดรันไปเรื่อยๆเลยนะผมว่านะฮะ โอ้รอบแรกก็ระวังก้อนโตมานะฮะ โอ้โหห้าสิบห้าบาทครับผม ไปต่อคูณที่ยี่สิบสองแล้วนะฮะ คือมันแป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆเกมนี้ มันเข้าเขาเรียกว่า เข้าง่ายนะฮะ คือถ้ามันแบบว่าขึ้นแบบว่าตัวคูณสูงๆเนี่ยบอกเลยนะเวลาแม่งเข้าทีนึงนี่โอ้โห แพงน่าดูเลยนะเพื่อนๆแพงน่าดูเลยนะ นะฮะ โอ้โหไปฮะ ตอนนี้ก็คูณต่อไปครับผม อ่ะคูณยี่สิบแปดนะครับ สามสิบเอ็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้นี่ผมเล่นแค่เขาเรียกว่า bet หนึ่งบาทเท่านั้นนะฮะ อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรแต่ถ้าคือมันคูณเข้าไปนี่ก็ เนี่ยหนักแน่นเหมือนกันนะฮะ โอ้โหเน้นๆเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็คูณไปสามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ โอ้โหคูณไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยนะ อ่ะผมเข้าใจผิดแล้ว ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเต็มที่ที่สามสิบนะโอ้มันยังมีต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ชุดแรกก็เป็นเงินรางวัลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะสำหรับ free spin ชุดแรกเดี๋ยวผมลองปรับเป็นสองดูบ้างฮะ อ่ะโอเคฮะปรับเป็นสองดูนะครับ ก็เดี๋ยวอ่ะยังไม่ไม่ได้นะเดี๋ยว ปรับลองดูสามดูอ่ะสอง สองดีกว่านะฮะค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นดีกว่านะก็ดูนะเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะก็ไม่แพงนะเงินเราก็มีอยู่นะครับ มาต่อกันเลยนะฮะกับ free spin นะฮะเอา scatter มาสามแล้วครับชุดนี้ นะฮะโอกาสที่มันจะเข้าห้าอันนี้มีไหมนะผมไม่รู้นะเกมนี้ก็ผมก็เพิ่งลองมาเล่นครั้งแรกเหมือนครั้งแรกเลยนะฮะเพื่อนเกมนี้ ก็ ผมว่ามันน่าสนใจดีนะฮะก็เลยมาลองมาเล่นดูนะฮะ มันน่าสนใจดีอ่ะโอเคแบบนี้ก็คูณก็จะได้เป็นตัวคูณนะครับส่วนไอตัว spin นี้ก็จะบวกตรงนี้นะฮะก็เริ่มต้นที่คูณสามนะกับหมุนแปดรอบนะครับในรอบที่สองของผมกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ free spin นะฮะ โอเคฮะเห็นไหมมันจะคูณไปเรื่อยนะถ้าคูณสามก็ขึ้นทีละสามทีละสามเลยนะครับถือว่าดีนะแบบนี้ คือมันดีตรงที่ว่ามันเข้านะฮะมันเข้าต่อเนื่องเนี่ยมันจะดีนะครับแต่ถ้ามันไม่ค่อยเข้าเนี่ยก็โอ้ลำบากพอตัวเหมือนกันนะฮะลำบากพอตัวเหมือนกัน ก็ต้องลองดูกันนะฮะว่าเกมนี้ก็น่าสนใจเกมหนึ่งนะฮะของค่าย PG นะครับแล้วก็ในตัวทดลองเล่นของทางเว็บผมเนี่ยเขาก็มีมาให้เล่นนะฮะเกมนี้เพื่อนๆท่านใดอยากจะลองเล่นหรืออยากเรียนรู้นะฮะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงก็ไปลองปั่นกันได้ไม่ต้องฝากนะฮะไม่ต้องเปิด user นะก็ไปลองปั่นกันได้นะครับแล้วก็ยังฝากช่องขุนศึกสะท้านโลกกันไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็โลมาเงียบหน่อยนะผมก็เลยลองมาปั่นเกมอื่นดูบ้างนะครับก็ฝาก กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวรอโลมามาดีๆเดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่นะฮะช่วงนี้มันเหนื่อยเหลือเกินนะเวลาปั่นนะฮะไม่ว่าจะทุนน้อยทุนหนาเล่นยากจริงๆนะฮะอาจจะเป็นที่ว่าช่วงกลางๆเดือนด้วยหรือเปล่านะเออ นะฮะ อ่ะโอเคครับไหลอยู่นะ เห็นไหมครับคูณไปเรื่อยๆเลยครับ ตอนนี้ก็สามสิบสี่แล้วนะครับ คือถ้ามันเข้าเนี่ยมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันดีนะเกมนี้ นะครับ ถ้ามันได้แบบจังหวะเข้าได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้ามันก็จะโอ้โหบอกเลยนะว่า เหนื่อยเอาเรื่องนะเหนื่อยเอาเรื่องนะ แต่ว่าผมลองใครที่ลองแบบว่าเติมเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยลองมาเปิดเล่นดูนะ ผมว่าน่าจะมีลุ้นได้แตกหลายบาทอยู่นะ เพราะนี่ก็เป็นเกมแรกของผมเลยเหมือนกันนะฮะ อ่ะครั้งที่สองเข้าไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมว่าเดี๋ยวจะลอง รีเกมดูแล้วกัน ผมว่าอยากจะลองรีเกมดู แล้วก็เข้าเกมมาใหม่อีกทีนึงแล้วลองมาปรับสูงๆหน่อยมาดูดิว่ามันจะได้ไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองรีเกมดูนะครับ ก็รอบหน้ามาปรับที่ bet สามแล้วกันนะ ซื้อ feature free spin นี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะ โอเคในชุดนี้นะ ผมก็กลับมาแล้วซื้อ free spin ในอ่า ชุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับ ที่สองบาทนะ ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะซื้อสามไม่เอาแล้วเดี๋ยวขอซื้อสองก่อนนะ โอเค scatter มาสี่นะครับ ชุดนี้ ปั๊บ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 อ่าดีครับ แบบนี้ก็จะได้เป็น คูณนะฮะคูณสามนะ แบบนี้กับ free spin อีกเจ็ดครั้งนะมาเริ่มเลย โอเค นะโอ้ชุดแรกมาวายอย่างสวยเลยนะ เต็มเต็มเลยนะ ก็คูณห้าเข้าไปชุดนี้ โอ้โหดีฮะ เป็น A มาต่อนะชุดนี้ อย่างที่บอกนะฮะ มันไหลจริงๆนะครับ ถ้ามันมีจังหวะได้ไหลเนี่ย คือมันไหลยาวๆเลยนะเกมนี้แล้วคือยิ่งคูณมากยิ่งได้กำไรเยอะนะ บอกเลยนะฮะ แล้วแบบนี้มาเรื่อยๆแบบนี้ก็สบายๆนะฮะ โอ้วายอีกแล้ววายอีกแล้วนะฮะ ไปครับผม นะสำหรับใครนะที่อยากจะลองเล่นนะฮะเกมนี้ผมมีให้เล่นนะฮะในทางเว็บผมนะครับที่โลโก้ด้านขวานี่นะฮะก็สามารถไปทดลองเล่นกันได้นะครับมีให้เล่นแน่นอนนะเกมนี้ใครยังอยากเรียนรู้หรืออะไรนะฮะอ่ะโอ้โหชุดนี้วายมาสวยจริงๆอุ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเลยนะ โอ้เน้นๆนะพูดทันยังไม่ทันจบนะอ่ะกดไปเลยสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท มาเร็วจริงนะ อ่ะโอเค ไปต่อชุดนี้อีกสองรอบยังไงไม่มีต่อนะ นะครับ ตรงนี้อ่าโอเคต่อนะแบบนี้แปดสิบห้าบาทเลยนะแล้วก็ได้บวก free spin อีกหนึ่งทีด้วยนะ โอเคฮะเข้าเป็นรางวัลก้อนโตอีกแปดสิบห้าบาทนะ เห็นไหมครับคือเกมนี้มันแตกดีจริงๆนะถ้ามันเข้าเรื่อยๆแบบนี้คือมันไปไม่หยุดเลยนะครับนี่ก็ปาไปคูณสามสิบเจ็ดแล้วนะตอนนี้ โอเคครั้งสุดท้ายไม่มีอะไรนะจบไปที่รางวัลรวมทั้งหมดนะครับที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะเออโอเคเลยแหละนะแต่ชุดหน้ามาต่อ feature free spin ต่อที่สี่แล้วกันนะดูก่อนเท่าไหร่อ่ะสามร้อยโอเคผมว่าสามร้อยน่าจะได้นะซื้อเลย ไปเลยโอเค นะครับ น่าจะซื้อได้เล่นได้โอ้ scatter มาอย่างเร็วเลยนะสามตัวเลยนะตัวที่สี่มาไหมโอ้ตัวที่สี่มานะ ตัวที่ห้ามาไหมครับ ตัวที่เอ้าตัวที่ห้ามาด้วยนะฮะโอ้ เข้า scatter ห้าตัวเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะ อ่ะ มาดูมันจะให้อะไรนะ ให้บวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะ ตรงนี้เราก็จะ อ่า เขาเรียกว่ารอบหมุนเยอะหน่อยนะ แต่คูณก็จะน้อยนะ ก็คูณสองไปนะ โอเค ขึ้นทีละสองนะ ชุดแรก K อ่า ดีแบบนี้ขึ้นไปคูณสาม นั่นแหละ J ขึ้นไปคูณห้า อื้อหือ ดีนะแบบนี้ ขึ้นไปคูณเจ็ด โอ้ อย่างเร็วเลยนะครับ อย่างเร็วเลยนะ มาถึงชุดแรกก็เข้าไปอย่างเร็วนะ สามสิบสามบาทแล้ว ตรงนี้โอเคฮะ เหรียญนะ มาพอดี โอ้ย เน้นๆ คูณเจ็ด ขึ้นคูณเก้า ไปฮะ มันเข้าง่ายแบบนี้นี่ มีคนเล่นบ้างไหมในเกมนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ เออ นี่ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะ อย่างที่ผมบอกนะ ตอนแรกผมก็ออกไปนะ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ อุ้ย วายสวยชุดนี้ โอ้ย เจ็ดสิบเก้าบาทเลยนะ โอ้ มันคูณดีจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทไปแล้วนะ ใกล้ครึ่งหนึ่งของทุนเราแล้วนะ ตรงนี้ก็ทุนเริ่มแรกที่ผมเล่นเลยเนี่ยแค่ เจ็ดสิบห้าบาทนะ ที่ซื้อฟีเจอร์นะ อุ้ย บวก free spin สองนะ เอ้า ต่อดิ แบบนี้ นะฮะ ก็คือทุนเริ่มต้นผมเลยเนี่ยแค่ เจ็ดสิบห้าบาทเท่านั้นนะ ผมก็ปั้นเอามาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ เออ มันก็มาได้ของมันเองอะ่ะ คือเราก็ปล่อยมันไหลไปนะสำหรับฟีเจอร์ free spin ของมันนะฮะ อ่ะ โอเค ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นโลมานะครับ ใครชอบก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับ ช่วงนี้โลมาเหนื่อยนะฮะ ปั่นไม่ค่อยออกนะ ก็เลยลองมาปั่นเกมอื่นดูบ้างนะครับ เอาแบบว่าให้มีกำไรนะฮะ เออ เป็นแนวทางเพื่อนได้มีกำไรในการเล่นสล็อตกันนะ จะปินมาอีกแล้ว โอ้เร็วจริงๆ ไปเลย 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 เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อื้อหือ บวกอีก ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ ถ้ามันยังมาบวกบวกบวกแบบนี้นะเพื่อนๆ คูณสิบเก้าไปดิ ตอนนี้ อ่ะ โอเค สองรอบสุดท้ายไปดิ นี้ อ่ะ A มาสวย สี่สิบห้าบาทเลยนะ ตรงนี้สิบ ดีครับ ตรงนี้ ตรงนี้สิบ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันเป็นสีทองนะ Q มา โอเค อ่ะ K ต่อตรงนี้ อือหือ สองร้อยสี่สิบเลยนะ คูณยี่สิบเจ็ดเข้าไปแล้วตรงนี้เป็นรางวัลก้อนโตเลยนะฮะ สามร้อยห้าสิบสี่บาทเลยนะ โอ้โห มาเต็มๆเลยเว้ย สวยว่ะ สวยว่ะ ก็ชุดนี้ก็แตกไปแบบว่ายับยับเลยนะ เพื่อนๆ จบไปที่นะครับ ห้าร้อยกว่าบาทเลยนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะสำหรับเกมนี้นะ บอกเลยเล่นง่ายจริงนะครับ free spin ซื้อฟีเจอร์ free spin ก็มาง่ายกับทุนเริ่มต้น เจ็ดสิบห้าบาทนะฮะก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปก่อนแล้วกัน งั้นก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ